สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 22 มกราคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 33 35 36 38 39 50 51 53 55 56 58 60 62 64 66 68 นะ 80 กับ 80 82 84 86 88 นะ จับคู่ก็ 3553 3663 3883 5885 6886 ถ้าจะจับเลขคี่ก็ 351 353 357 359 เนาะ 680 682 684 688 935 351 860 468 586 โชคดีกันทุกคนนะคะ จับคู่ไขว้เอาเดอร์ถึงไม่เปลืองเงินเยอะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ